รักอะไรถึงจะไม่มีพิษภัย ก็ต้องรักตัวของเรานี่เอง ก่อนจะรักใครก็ให้รักตัวเองก่อน รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวนั้นไม่เหมือนกัน เห็นแก่ตัวคือเติมความไม่บริสุทธิ์ให้ตนเอง เอาตัวของเราไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี เพราะเห็นแต่เฉพาะตัวเรา แต่ถ้ารักตัวเอง เราจะปรารถนาให้ตัวเองมีความสุข จึงต้องสร้างเหตุแห่งความสุข จะเติมแต่ความดี ผ่านมาทางกระบวนการทางความคิด คำพูด การกระทำ ทำแต่ความดีทั้งกายวาจาใจ สิ่งที่ผ่านมาทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ มีทั้งดีและชั่ว ซึ่งเราก็จะต้องเลือกว่าจะเอาสิ่งไหนผ่านทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเรารักตัวเอง ก็ต้องเติมความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับตัว รักตัวเองอย่างถูกหลักวิชา ต้องคลายความผูกพัน หยุดนิ่งอยู่ภายใน แล้วจะเป็นสุขด้วยตัวของตัวเอง เหมือนอย่างดวงตะวันที่มีความสว่างโดยตัวเอง เรารักตัวเองได้ฉันใด เราก็จะรักเพื่อนมนุษย์ได้ฉันนั้น เราจะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ดังนั้นการรักตัวเองจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว การเห็นแก่ตัวไม่รักผู้อื่น และได้ชื่อว่าเบียดเบียนตัวเองด้วย ฉะนั้นถ้าเราจะรักตัวเองได้ เราก็ต้องตกหลุมรักตัวเองเสียก่อน ซึ่งเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้ตัวเองมีความสุขให้พ้นจากความทุกข์ และแจ่มแจ้งในเรื่องราวของชีวิต การปฏิบัติธรรมเท่านั้นที่ทำให้เราเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน พึ่งได้ทั้งในปัจจุบันและในยามที่ใกล้จะละโลก ละโลกไปแล้วก็ยังพึ่งได้อีก เกิดมาใหม่ก็พึ่งได้ พึ่งได้ตลอดเส้นทางไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ถ้าเราไม่รักตัวเองด้วยการไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบกลทีเดียว เพราะผู้ที่รักตัวเองต้องรับผิดชอบตัวเอง เราจะให้คนอื่นมารับผิดชอบเรานั้นเป็นไปไม่ได้ เวลาเรามีทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยตัวของเราเอง ไม่สามารถถ่ายเทความทุกข์ไปยังผู้อื่นได้ หรือในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ความป่วยก็อยู่ในตัวเรา คนอื่นทำได้เพียงปลุกปลอบให้กำลังใจบ้าง แต่ว่าเมื่อเรารักษาอาการป่วยนั้นจนหาย ก็หายด้วยความรับผิดชอบในตัวของเราเอง สุขได้ก็ด้วยตัวของเราเอง ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยตัวของเราเอง เราต้องรับผิดชอบตนเองทั้งสิ้น เราต้องรับผิดชอบสิ่งต่างๆที่กระทำลงไป รวมถึงวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นนั้นด้วยตนเอง จะไปแบ่งปันให้คนอื่นรับผิดชอบไม่ได้เลย ความรักที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากการรักตัวเอง เกิดจากภายในตัวไม่ได้มาจากคนอื่น เมื่อใดที่เราคลายความผูกพันในทุกๆสิ่ง นำใจของเราที่วนเวียนอยู่ภายนอกตัวอยู่เสมอ กลับเข้ามาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมของใจ เราจะค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่มาพร้อมกับความรักอันบริสุทธิ์ เพียงเราหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบายๆ วางใจนิ่งๆเฉยๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่ตั้งดั้งเดิมของใจ จนเกิดความสว่าง เป็นความสว่างที่มาจากดวงตะวันภายใน มีความสุขเกิดขึ้น เราจะตกหลุมรักตัวเองอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะเราได้ค้นพบแล้วว่า ในกลางกายของเรานั้นมีความสุขอันยิ่งใหญ่ ที่เราหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เราจะเห็นคุณค่าที่อยู่ในตัวของเรา รู้จักตัวเองจริงๆ และรักตัวเองในระดับตกหลุมรักตัวเอง เป็นหลุมรักภายใน แล้วเราจะรู้ว่า ตกหลุมรักคนอื่นมักมีปัญหากลุ้มอกกลุ้มใจ แต่ถ้าตกหลุมรักตัวเอง ใจจะไม่เป็นทุกข์ แถมมีความสุขมากมาย และให้ความพึงพอใจมากกว่าที่เคยพึงพอใจเสียอีก ตกหลุมรักตัวเองแล้วไม่ไปหลงรักใคร เพราะฉะนั้นก็จะถึงจุดแห่งความพึงพอใจอันสูงสุด ไม่ต้องแสวงหาสิ่งใดอีกแล้ว นี่คือชีวิตในอุดมคติ ถ้าทั้งหญิงและชายหันมาพึดปฏิบัติธรรมกันมากๆ ก็จะตกหลุมรักตัวเอง เพราะได้รู้ว่าควรจะรักสิ่งใดที่จะทำให้ใจไม่เป็นทุกข์ แถมมีความสุขมากมาย และให้ความพึงพอใจมากกว่าที่เคยพึงพอใจ ความคิดผูกพันเกี่ยวกับเรื่องกาม สมบัติ สตรี สตางค์ บุรุษ ลาภยศสรรเสริญต่างๆ จะหมดไป อยากจะออกห่างจากสิ่งเหล่านั้น เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ผูกพัน เพราะมาถึงสุขภายในอย่างนี้แล้ว พบว่าตัวเราเองนี้มีความน่าอัศจรรย์ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขอยู่ภายในตัว โดยเริ่มต้นจากการหยุดใจ ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้เราจะรู้สึกอยากนำใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา มากกว่าอยู่กับตัวของคนอื่น และเห็นคุณค่าในสิ่งนี้เหนือสิ่งอื่นใด เมื่อฝนผ่านไปก็ทิ้งรุ้งไว้ให้เราชม สีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง นี้เป็นสีสันบนท้องฟ้า เหมือนเป็นประตูสวรรค์ที่สวยสดงดงามทีเดียว แปลว่าแม้ท้องฟ้าก็ยังต้องการหลากสีสันมาประดับให้งดงาม บนพื้นดินก็เช่นเดียวกัน จำต้องมีหลากสีสันดังเช่นมนุษย์ ที่มีหลากเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์และสีผิว และเมื่อเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ มองผ่านแสงสว่างภายใน จะเห็นโลกใหม่ภายใน เห็นความเหมือนกัน ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ภายใน ซึ่งอยู่เหนือความแตกต่างภายนอก เห็นทุกชีวิตชัดเจน ด้วยจิตที่เป็นสุขและเปี่ยมไปด้วยความรัก ไม่ต้องการให้ใครมารัก แต่บังเกิดมีความรักอันสมบูรณ์ และยิ่งใหญ่เกิดขึ้นภายในตนเอง แล้วก็ขยายไปสู่ผู้อื่น เป็นความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นกับจิตใจอย่างแท้จริง คือความรัก ความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่มีเรื่องกามกิเลสเข้ามาเกี่ยวพัน เพียงแต่รักและปรารถนาอยากให้ทุกคนมีความสุข เมื่อใจเข้าสู่สภาวะเช่นนี้ ความรักสากลจะเกิดขึ้น เป็นความรักที่มีต่อบุคคลอื่น เสมอเหมือนกัน เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์จะร่วมสร้างบารมี โดยมีพระนางพิมพาเป็นคู่ชีวิตมาหลายชาติ ในสมัยที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ แต่ท้ายสุด พระองค์ก็สามารถตัดพระทัยได้ ละทิ้งความรักความผูกพันส่วนตัว ทรงออกผนวดบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ และทรงมีความรักสากล คือมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสรรพสัตว์ เทศโปรดอบรมสั่งสอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จนบรรลุธรรม พ้นทุกข์กันมากมาย แม้แต่พระนางพิมพาและพระราหุล ผู้เคยเป็นภรรยาและบุตรร่วมกันมาหลายชาติ ก็ได้บวชประพฤติธรรมจนบรรลุผล และเข้าพระนิพพานไปในที่สุด ถือได้ว่าพระองค์ทรงเป็นต้นแบบแห่งความรักสากลนี้อย่างแท้จริง ซึ่งทุกท่านก็ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง ความรักสากลจึงเป็นที่สุดแห่งความรักที่มนุษย์ทุกคนล้วนมีอยู่ภายในตน และควรค่าแก่การแสวงหาอย่างแท้จริง